สันดาน โอ้ยกูละเชื่อเลย เสียงกูแหบกูแห้งเสียงกูหาย เออแต่วันนี้ดีอะเหมือนพูดแล้วไม่จี๊ดไม่จี๊ดในเส้น เหมือนไม่ค่อยจี๊ดในเส้น เฮ้ยไฟมืดแล้วทำไมไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดวะ อ๋อโซลาร์เซลล์ตรงบ่อติดแล้ว โซลาร์เซลล์ตรงนี้ยังไม่ติด แรปเลยใช่เวลามันน้อยไงกูเลยต้องแรปต้องพูดเร็วๆพูดช้าไม่ทันแดก เดี๋ยวกูจะขอไปฉี่ก่อน เดี๋ยวก่อนดีกว่าอีกแป๊บนึงดีกว่า กูอธิบายทุกอย่างชัดเจนแล้วนะ อยากจะแขวะก็แขวะกูไปเถอะกูไม่สนใจหรอกจะบอกว่าตื่นแบบนี้หลับดีกว่า แล้วแต่มึงจะเอาที่สะดวกเอาที่สบาย อยากจะหลับก็หลับแต่กูไม่หลับแล้วกูตื่นดีกว่า กูหลับเฉพาะตอนที่กูต้องหลับเวลาที่กูต้องตื่นกูก็ตื่น กูก็มานั่งเพ้อเจ้อไร้สาระจะหลับจะตื่นอะไรไม่มีสมอง ขาดเขาเบาปัญญา แขวะชาวบ้านไม่ลืมหูลืมตา ว่ามึงเป็นคนดีแก่สังคมมากขนาดไหน ดีแบบใด ประโยชน์หาอะไรก็ไม่เคยทำดีแต่ค่อนแขวะชาวบ้าน อยากหลับหลับเลยจ้ะ เออถ้าจะหลับแล้วเป็นแบบมันนะกูตื่นดีกว่า กูขอตื่นเถอะกูไม่อยากหลับนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือแค่ช่องอมรินทร์ทีวีอีกช่องเดียว โหอีโต๊ะนี่หนักหนาสาหัสมาเนี่ยหงายท้องหงายเงิบมาเนี่ยหงายเก่งแล้ว ช่องแปดครับรายการคุณพุทธาภิวัน เออช่องแปดพูดผิด กูฮา กูฮามากเลยตอนที่กูพูดว่าหลวงพ่อ เหมือนคอกูจะไม่ให้พูดคำว่าหลวงพ่อจะให้พูดคำว่าอลงกฎนะมึง ว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ โอ้ยกู แม้แต่คอกูยังไม่สัมพันธ์กับข่าวที่เป็นอยู่เลยอ่ะ คือกูจะพูดหลวงพ่อไงคอกูจะไม่พูดหลวงพ่อเพราะสึกแล้วไง เออมันจะไม่ยอมให้กูพูดหลวงพ่อหลวงพ่อกี่รอบกูก็หลวงพ่อจะหายตรงหลวงพ่อทุกที ว้าว่า อ่าเดี๋ยวไปฉี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ขอถอดไฟอยู่ฉี่แป๊บนึง อ่ะแอดมินปักตะกร้าให้อาจารย์หน่อยจ้ะ ปักตะกร้าให้หน่อย เรามาทำงานที่รักกันดีกว่า ขายของช่ำ ใครจะช่ำ อ้าวกูก็ลืมอีกแล้วดูแล้วกูก็ลุกยากซะด้วยเดี๋ยวอีนี่ก็กระชอกอีก นั่นไงเห็นไหม อีสันดานนี่เขาขยับไม่ได้เลยขยับปุ๊บ กระดอกกระแดกมากเลยโต๊ะนี่กูซื้อมาแพงมากอะเนี่ย เดี๋ยวไปเอา power bank อีกอันหนึ่งแป๊บนึงพอเอไม่ใช่ power bank ที่ชาร์จหัวผิด โอ้ยทำไมไม่มีเลย อ่ะทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานนะจ๊ะกดในตะกร้าได้เลย ทอดวันต่อวันนะจ๊ะสั่งวันนี้ทอดพรุ่งนี้ส่งบ่ายจ้า กดซื้อได้เลยจ้าในตะกร้าจ้าทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน ของดีมีคุณภาพทุกอย่างจ้า อร่อยฉ่ำทุกกระปุกจ้าทุกคน ซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า โอเค มา มา ซื้อสินค้าด้วยจ้าทุกคน สีดำคืออะไร ระฆัง กลัววางไว้ให้มันน้ำหนักมันมีน้ำหนักไม่งั้น หมูมันดันอีกกระปุกข้างหลังออกหมดมันเบา สั่งซื้อของในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า เดี๋ยวรอช่องแปด รายการคุณพุทธอภิวรรณ ต้องเคาะด้วยเหรอกูก็ขายไปสอนไปกูขี้เกียจเคาะรำคาญ เอาทุกคนกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า เดี๋ยวจะส่งตามไปให้นะจ๊ะต้องขอโทษด้วยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ระหว่างนี้ถามได้เหมือนเดิมนะ คิดยังไงกับหลวงพ่อลงกฎโอ้กูพูดไปหมดแล้วไปตามดูในรายการกูพูดไปเป็นหลายรายการแล้ววันนี้ไปดูตามดูข่าวเอาอะไรไป ช่องเจ็ดก็เอาไปแล้ว ช่อง Workpoint ก็เอาไปแล้วเมื่อกี้นี้ เหลือช่องแปดรายการคุณพุทธอภิวรรณอีก กูพูดไปเยอะแล้วไปรอฟังเอาขี้เกียจจะพูด เพิ่งเสียคนรักไปยังทำใจไม่ได้เลยต้องทำยังไง มึงก็ต้องทำอ่ะมึงทำไม่ได้ก็ต้องทำอ่ะก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเสียแล้วมึงอย่าไปคิด ถ้ามึงคิดมึงจะทุกข์ใจมึงจะร้อนใจมากอย่าไปคิดแรกๆจะหนักหน่อย หลังๆจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลามึงต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วกลับมาพิจารณาตนเองว่านี่แหละทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเรา พอเวลาเรายึดมากเกินไปเวลามันจากกันไปเวลามันพรากจากกันมันก็เกิดความเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์กระวนกระวายจะเป็นจะตาย นั่นแหละ พรุ่งนี้มีบรรยายที่อะไรวะเมืองทองหรือที่ไหนวะกูก็จำไม่ได้ บรรยายพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อย คน อานิสงส์การสวดมนต์ก็มีอยู่นะครับเพียงแต่ไม่สามารถเนรมิตอะไรเกินกว่ากรรมที่เราทำได้ไม่มีอะไรเกินอยู่แล้วจ้ะ และที่ชอบใช้คำพูดว่าเวลาจะขออะไรก็ขอได้แต่ไม่เกินกรรม และอะไรเกินกรรมอะ อะไรบ้างที่เกินกรรม ดังนั้นทุกอย่างต่อให้มึงจะขอหรือไม่ขอก็ไม่มีอะไรเกินกว่ากรรมคือการกระทำของมึงได้มึงไม่ได้กระทำมึงก็ไม่ต้องรับผลมึงทำมึงก็ต้องรับผลแล้วมึงกลับมาพูดว่าขอได้แต่ไม่เกินเขาให้ได้ไม่เกินกรรมแล้วมันจะเกินกรรมได้ยังไงก็เท่ากับให้ไม่ได้เนี่ยแหละ แต่พวกมึงไม่ฉลาดไง เลยเข้าใจว่าอ๋อถ้าประมาณนี้เกินอันนี้ช่วยได้นะแต่ถ้าเกินกว่ากรรมมันช่วยไม่ได้ มันจะเกินกว่ากรรมได้ยังไงในเมื่อทุกอย่างที่มึงรับผลคือกรรมของมึงเอง เห็นไหมมึงโดนหลอกกันมารุ่นสู่รุ่นโดยที่ไม่มีใครพินิจพิจารณาเรื่องของกรรมเลยว่ากรรมคือการกระทำของมึง ดังนั้นไม่ว่ามึงจะทำอะไรมึงไม่มีทางรับผลเกินกว่าการกระทำของมึงเอง มึงกินพริกอย่างเดียวมึงไม่มีทางได้รับรสหวาน เพราะอะไรก็มึงกินแค่พริกแต่ถ้ามึงกินพริกกับน้ำตาลมึงจะได้ทำพริกน้ำตาลคู่กันไปมึงจะไม่มีทางได้รสชาติเกินกว่านี้ไปได้เพราะอะไรก็มึงกินเฉพาะรสชาตินี้ เพราะจะได้วาทกรรมว่าขอได้ทำพิธีได้ดูดวงได้แต่ไม่เกินกว่ากรรมเพอเจอเพราะมึงไม่ฉลาดในคำสอนพระพุทธเจ้ามึงไม่ฉลาดในสัจจะความจริงมึงเลยเอาคำเนี่ยมาอิงหลังกันในปัจจุบันจนคิดว่าอ๋อที่ช่วยที่เราได้ก็เพราะไม่เกินกรรมเราที่เราไม่ได้เพราะมันเกินกรรมเราเลยช่วยไม่ได้มึงโดนหลอก ทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าด้วยจ้า ช่องแปดบอกอีกยี่สิบนาทีโอเค บรรยายห้อง Royal Jubilee อาคาร Challenger ศูนย์ประชุมเมืองทองธานีโอเคพยาบาลและเจ้าหน้าที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คนโอเคพรุ่งนี้ คนนอกเข้าไม่ได้นะจ๊ะอันนี้เป็นภายในของเขา แต่มีไลฟ์สด สามีงดเหล้าเข้าพรรษา เราใช้เขาซื้อเบียร์บาปไหมคะบาปใจสันดาน เขาอุตส่าห์งดเหล้าแต่มึงไปสั่งให้เขาซื้อเบียร์เดี๋ยวเขาเกิดหิวกระหายขึ้นมา มึงเป็นต้นเหตุเลยนะเนี่ยไอ้สันดานอย่าไปใช้ใครซื้อมึงอยากแดกไปซื้อเอง อีผู้ที่ชอบอีผู้ที่ชอบใช้คนอื่นซื้อเหล้าซื้อเบียร์เนี่ยนะกูจะบอกให้พวกมึงเนี่ยมันชั่วมาก อยากแดกอยากทำชั่วอยากทำเลวอยากจะล่มจมล่มเหลวเพราะสุรายาเมาอยากขาดสติเดินไปสู่ความประมาทมึงกรุณาไปทำคนเดียวอย่าให้คนอื่นมาร่วมด้วย อยากจะตายตายไปคนเดียวนู่น ไม่ใช่มานั่งพาคนอื่นพาคนอื่นล่มจมไปตามสันดานความมักมากของตัวเองในการอยากกินสุรา ไม่ไปเยี่ยมทิดจอร์จหรอครับกูจะไปเยี่ยมมันทำหาอะไร เกี่ยวอะไรกับกูทิดจอร์จคือใคร ไปเยี่ยมทำไมมันเป็นอะไรทิดจอร์จ เรื่อยเปื่อยพวกมึงพูดอะไรไปเรื่อย หลวงพ่อลงกฎ ทำไมหลวงพ่อลงกฎชื่อจอร์จเหรอ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากอืมมึงก็ไปอีก อลงกฎชื่อเล่นชื่อว่าจอร์จอ๋อชื่อเล่นจอร์จ มีชิมฟรีไหมคะก็มาที่บ้านกูสิชิมฟรีเสาร์อาทิตย์ บาปไหมอาจารย์บาปเรื่องอะไรอีกอะ เวลามึงพูดอะไรพูดให้มันปฏิปต่อหน่อยสิวะพูดไม่ปฏิปต่อกูจะรู้ได้ยังไงว่าอะไร ตอนอาจารย์เบียร์ยื่นเงินให้ที่จอร์จยิ้มแฉ่งเลยมึงก็พูดไปเรื่อย เขาก็ยิ้มเป็นปกติของเขาอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับกูถวายหรือไม่ถวายมีคนถวายมากกว่ากูอีกกูจะบอกให้กูเนี่ยแค่เศษเศษเสี้ยวแค่สองล้านแปดมึงดูมูลค่าพันล้านน่ะนะกูนี่แค่เศษดินปลายเล็บเลยกูจะบอกให้กับเงินบริจาคที่เขาบริจาคกันน่ะ เขาก็ยิ้มทุกคนแหละกูเห็นจะยิ้มหมดอ่ะ มึงก็สรรหาคำมาพูด หวานเจี๊ยบ เรื่อง เอฟ ซี ที่โดนฟ้องไปถึงไหนแล้วเบียร์ เอฟ ซี ที่โดนฟ้องฟ้องคืออะไร เอฟ ซี ใครที่โดนฟ้องใครมึงหมายถึงใครกูงง กูบอกว่าเวลาพูดอะไรให้กูรู้เรื่องด้วยกูไม่รู้เรื่องอะไรของมึงเนี่ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจากสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า หมูทอดเราทอดวันต่อวันนะจ๊ะสั่งวันนี้ทอดพรุ่งนี้ ตอนบ่ายจะส่ง ของเราทอดทุกวันแล้วหมูทอดเราทอดแล้วนะ ที่เห็นอยู่คือหมูทอดทอดแล้วนะไปถึงบ้านกินได้เลยมีสองรสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมอร่อยมาก กดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ผลไม้อบแห้งก็อร่อยมากมีสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original โคตรอร่อยช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจึ้งบอกเลยอร่อยมากอร่อยทุกอย่าง เราทำบุญแล้วสามารถอุทิศบุญกุศลให้ตนเองและคนในครอบครัวได้ไหมคะขอบคุณค่ะ หมายถึงตายหรือยังถ้ายังไม่ตายก็อุทิศไม่ได้นะถ้าตายแล้วอุทิศได้ ให้ใช้วิธีการเจริญเมตตาแทน การห้ามผู้อื่นทำบุญบาปไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดให้ ห้ามให้ผู้อื่นให้ทานบุคคลนั้นเรียกว่าอมิตรไม่ควรคบ ไม่เปิดกระปุกเดียวจ้ากูขายสองกระปุกจ้า อาจารย์ในรายการบรรจงชงข่าวได้ดีมาก แทบไม่เปิดช่องว่างให้บรรจงพูดเลยพิธีกรสองคนซอฟไปเลยกูไม่ให้พูดอะ ถ้าเวลาใครเชิญกูไปคนที่พูดต้องเป็นกูไม่ใช่คนอื่นพูด เพราะเชิญกูไปชี้แจง เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวกูชี้แจงเอง นั่งเฉยๆอย่างกูไปรายการปูเสือรอเดี๋ยวพิธีกรนั่งเงียบกริบเลยกูพูดอยู่คนเดียว พิธีกรสามคนกูพูดคนเดียว พิธีกรตั้งคำถามเสร็จปุ๊บกูพูดยาวเลยฉ่ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวกูพูดเองเชิญกูมาให้กูพูดไม่ใช่เหรอไม่ใช่กูมานั่งฟัง เพราะฉะนั้นกูพูดจะถูกต้องแล้ว น้ำพริกจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า โอนเงินเข้าบัญชีพ่อตัวเองขายของหลอกชาวบ้านกูไม่ได้ขายของหลอกชาวบ้านนะจ๊ะลองไปหาผู้เสียหายมาสิว่ากูขายของแล้วใครบ้างไม่ได้ของกู ถ้าใครไม่ได้ของกูจะมาแจ้งความจับกูก็ได้นะ กูขายของจริงจังไม่เคยหลอกลวงใครและของกูเป็นสินค้าที่มีคุณภาพทั้งหมดมีอย.รับประกัน และอย.ถูกต้องตามกฎหมายกูไม่เคยหลอกขอหลอกหลอกขายของใคร เข้าใจใหม่นะจ๊ะ แล้วสมัยที่กูเนี่ยรับเงินบริจาคผ่านบัญชีพ่อกูกูก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าบัญชีพ่อกู ไปหาดูคลิปเก่าๆได้เลยมีคนถามกูว่าประสิทธิ์บุญสาคือใครกูบอกว่าพ่อกู กูพูดทุกครั้งกูย้ำตลอดว่าบัญชีพ่อกู เพราะฉะนั้นการที่มีคนคิดว่าประสิทธิ์บุญสาคือกูมึงโง่จ้ะมึงไม่ฉลาด มึงไม่ได้ฟังกูเลยที่กูพูดโง่โง่เองแล้วปีตีโพยตีพายว่ากูเนี่ยสวมชื่อพ่อกูว่าเป็นชื่อกูกูจะเอาชื่อพ่อกูมาสวมเป็นชื่อกูได้ยังไงก็ในเมื่อมันเป็นชื่อพ่อกู กูงงมากเลย มึงคิดเองว่านั่นเป็นชื่อกูกูไม่เคยสวมเลยและกูไม่เคยปิดบังซ่อนเร้นอะไรกูพูดทุกอย่างตามความเป็นจริง งง แล้วเรื่องนั้นเนี่ยกูก็เห็นมาแฉกูก็ตอนนั้นสุดท้ายกูก็อธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วและยังจะเอาเรื่องเดิมกลับมาอีกหาว่ากูฉ้อฉลฉ้อโกงงั้นก็ไปหาหลักฐานมา ไปหาหลักฐานมาว่ากูฉ้อโกงยังไงเจตนากูไม่บริสุทธิ์ยังไงแล้วกูฉ้อโกงใครบ้างไปหามาไปหาผู้เสียหายมา อย่าเต้าข่าวเล่าความเท็จตีหน้าซื่อทำสันดานชั่ว โดยที่หลักฐานก็ไม่มีแม้แต่กระผีเดียว แต่คิดจะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรไปเอาหลักฐานมา ไปเอาหลักฐานมาไปเอาความจริงมาพูดกันอย่ามานั่งค่อนแขวะชาวบ้านแล้วมานั่งเต้าข่าวให้คนอื่นเกิดความสงสัย คนอินทรีย์น้อยคนโง่มาก คนโง่มากเนี่ยมันจะเชื่อแต่คนฉลาดเขาไม่เชื่อพวกมึงหรอกก็จะมีแต่พวกโง่ๆเท่านั้นแหละที่เชื่อมึง พวกปัญญาน้อย เชื่ออะไรง่ายๆใครเต้าข่าวอะไรกูก็เชื่อไว้ก่อน กูงง อย่าลืมตะกร้าจะทุกคนซื้อของในตะกร้ากูด้วยจ้ะจะด่ากูจะเกลียดกูอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกกูด้วย กูทำงานหาเงินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกูไม่เคยเอาเงินบริจาคมาใช้เลยแม้แต่แดงเดียวกูไม่เคยยักยอกหลักฐานทุกอย่างก็ตีแผ่หมด statement ทุกหน้ากูดึงหมด แล้วมึงจะมาบอกว่ากูโกงเงินบริจาคเลยนะตลก โคตรตลก แล้วบัญชีธนาคารพ่อกูกูก็เอาไปยื่นกับสรรพากร บัญชีธนาคารแม่กูกูก็เอาไปยื่นกับสรรพากร มึงจะบอกว่ากูฉ้อฉลฉ้อโกงได้ไงสรรพากรรับรู้ทุกอย่าง เออ กูงง อ่ะทุกคนอย่าลืมซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำนะจ๊ะสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้าเลยจ้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าใครเชื่อก็โง่แหละกูบอกให้ ไปเชื่ออีช่องต่างๆนานาพวกนั้นที่ไปนั่งปั่นกระแสว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่มันไม่เคยเจอกูด้วยซ้ำไม่รู้อะไรประวัติอะไรของกูเลยด้วยซ้ำ ดีแต่ไปนั่งขุดและนี่ล่าสุดกูเห็นหลายคนนะไปนั่งขุดคุยประวัติ ลูกศิษย์กูไปนั่งขุดคุยประวัติแอดมินกูสมัยอดีต มึงขุดไปเถอะ แล้วก็มานั่งค่อนแขวะเนี่ยเหรอคนตื่นธรรมเอาคนประเภทนี้เหรอมาตื่นธรรม มึงไม่เคยชั่วเลยเหรอ มึงดีมาตั้งแต่เกิดเลยมึงเป็นอภิชาติบุตรตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่มึงเลยเหรอ มึงไม่เคยทำผิดทำพลาดอะไรในการใช้ชีวิตมึงเลย มึงไม่เคยทำผิดอะไรเลยไม่เคยโกหกตอแหลใครเลย ไม่เคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวมึงก็ชั่ว แต่เพราะมึงไม่ได้ประโยชน์เหมือนเขามึงก็เลยเกลียดเขามึงก็เลยอิจฉาริษยาเขา คนเราเคยผิดพลาดเคยทำเลวทำชั่วด้วยกันทุกคน แต่วันหนึ่งถ้าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและกลับใจกลับตัวตัวเองใหม่ เขาไม่เคยทำลายใครเขาไม่เคยช่อฉนช่อโกงใคร เขามีโอกาสในการกลับตัวกลับใจได้ เขาย่อมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้ องคุลิมานฆ่าคนมากี่คนทำไมถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้แล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้โอกาสได้คนอย่างพวกมึงเรียกว่าสันดานไม่เคยให้โอกาสใคร ไม่เคยเพราะอะไรพวกมึงมันเป็นคนสันดานแล้งน้ำใจ พวกมึงมันเป็นดีแต่อิจฉาริษยาชาวบ้านที่เห็นคนคนเคยทำผิดแล้ววันหนึ่งเขาได้ดีมึงรู้สึกอิจฉาริษยาเพราะมึงก็ชั่วจากกมลสันดานของมึงเองแล้วมึงก็รู้สึกว่าทำไมกูชั่วแต่กูไม่ได้ดีแบบมันวะมันชั่วในอดีตมาแต่ทำไมมันยังได้ดีจังเลยก็เพราะมึงอิจฉาริษยา มึงชั่วแต่มึงไม่กลับใจแต่คนอื่นชั่วคนอื่นเขากลับใจไงเขาเลยได้ดี มึงชั่วแต่มึงไม่เคยคิดจะกลับใจตัวเองเลยไม่คิดคิดจะไม่เคยคิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยมึงก็เลยไม่ได้รับผลดีสักที แต่คนที่เขาเคยชั่วแต่ปัจจุบันเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าใหม่เขาจึงดีได้มากกว่าเดิมทำไมชีวิตกูถึงดีกว่าเดิมเพราะกูเปลี่ยนจากชั่วมาเป็นดีไง กูปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไงกูกลับตัวกลับใจตัวเองใหม่ไงกูเลยได้โอกาสแบบทุกวันนี้ มึงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้างหรือยังล่ะถ้ายังมึงไม่ได้รับผลดีนั่งอิจฉาชาวบ้านต่อไปก็สมควรแล้ว อืม อาเร็วจาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจาสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า สองล้านแปดตอบหน่อยครับอาจารย์ดำเนินการยังไงโดนจับหมดแล้วต้องดำเนินการอะไรอ่ะก็ไม่ต้องดำเนินการทำไมจะต้องดำเนินการอะไรกูไม่ได้มีอะไรที่ต้องดำเนินการ มึงจะให้กูทำอะไรไหนตอบสิวิธีการที่กูจะต้องดำเนินการกูไหนกูฟังความเห็นมึงหน่อย ความเห็นมึงคืออะไร ต้องดำเนินการอะไรตอบกูหน่อยสิเช่น ขอเป็นรูปธรรมหน่อย ช่องหลักจ้าช่องหลักจ้า ถ้าตัวบวชตลอดชีวิตต้องเตรียมอะไรลองศึกษาธรรมะพุทธเจ้าดูลองศึกษาวินัยดู ว่าเรารับไหวไหมบวชไหวไหมลองดู ฉลาดไม่รับบริจาคจะเลือกขายของแน่นอนอยู่แล้ว กูก็ต้องฉลาดอยู่แล้วกูไม่ได้โง่ และอีกอย่างหนึ่งกูไม่คิดจะทำลายตัวเอง กูใช้ชีวิตด้วยตัวกูเองกูก็ด่าใครก็ได้ กูด่าทุกคนได้เต็มปากเต็มคำเพราะเงินที่กูหากูหาด้วยตัวกูเองกูหาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกูขายของราคาก็ไม่เกินเหตุเกินผล ของก็อร่อยของก็มีประโยชน์ของก็มีอย.ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นกูเลยไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยเพราะกูทำทุกอย่างถูกต้องทั้งหมด กูไม่ต้องพึ่งพาอาศัยไปขอเงินบริจาคจากใครกูดูแลตัวกูเองได้ ดังนั้นเวลากูด่าลูกศิษย์กูจึงด่าลูกศิษย์ได้เต็มปากเพราะลูกศิษย์ไม่ได้มาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ค้ำจุนกู ไม่ได้เอาเงินมาบริจาคให้กูแล้วกูต้องมานั่งปิดปากพูดถึงคนนั้นดีพูดถึงคนนี้ดีไม่จ้ะโดนกูด่าเสมอหน้ากันรวยแค่ไหนกูก็ด่า ถ้าผิดถ้าชั่วมากูด่ากระเจิงหมด คนเราบวชได้กี่ครั้งมันก็บวชได้กี่ครั้งได้หมดแหละแต่มึงลองพิจารณาตามความเป็นจริงอ่ะบวชศึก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 มันแปลว่ามึงไม่มีมึงโลเลป่ะ หล่อแหละป่ะ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จสักที ครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ยกูยังพอเข้าใจได้ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยกูเริ่มเข้าใจไม่ได้แล้ว เพราะอะไรแสดงว่ามึงไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้ว ก็ไม่ควรจะบวชอีกแล้วสึกออกไปแล้วไปใช้ชีวิตฆราวาสง่ายกว่าเพราะมึงต้องรู้ตัวมึงเองแล้วว่ามึงทำไม่ได้ แค่นั้นเลย ใช้ชีวิตทางฆราวาสก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่บางทีชีวิตทางฆราวาสดีกว่าทางพระด้วยซ้ำ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะที่อาจารย์ด่าคอมเมนต์ผม แค่ผมบอกว่าอาจารย์ตอบคำถามเพื่อนที่คุยด้วยดีครับ เรื่องอะไรกูจำไม่ได้เรื่องอะไรวะ ฆราวาสบรรลุโสดาบันได้ไหมคะฆราวาสบรรลุโสดาบันได้ คนที่มีปัญญาเช็คดูไม่ได้โอนบริจาคแต่คนที่เขาบริจาคเยอะแยะเขาไม่เห็นมีปัญหาเออคนที่มีปัญหาคือคนที่ไม่บริจาคคนที่บริจาคไม่มีปัญหาหาอะไรเลย กูก็แปลกใจเหมือนกัน อย่าพิมพ์ซ้ำพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวมึงเป้วนะจ๊ะไอ้สันดาน ทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าอุดหนุนของในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า พรุ่งนี้ล้อหมุนสิบโมงครึ่ง